กลับมาอีกครั้งนึงนะครับ กับสำหรับช่องซุปเปอร์เล็กนะครับ ก็นานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้เปิดกล้องไว้เลยเอ้ยอะไรอะอะไรอะ รออะไรวะวิ่งตามไปดิ เฮ้ยหยุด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  หยุดหยุดหยุด
โจรกรรม หมายถึง การกระทำที่บุคคลลักเอาทรัพย์สินของผู้อื่นไปเป็นของตนเอง หรือของบุคคลอื่น โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของทรัพย์ และการกระทำนั้นมีเจตนาไม่สุจริต ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและผิดศีลธรรม เพราะเป็นการละเมิดสิทธิในทรัพย์สินของผู้อื่น
กูถูกจับแล้ว